มาจ้ะอ่ะอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนเดียว
อ่ะวันนี้
ห้าสี่สามสองพร้อมนะอ่ะ
วันนี้ อ่ะวันนี้มา
ฟรีนเบคจ๋าสิบแปดปีเนาะกับซีเจมอครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
มาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้าง
ก็ Happy Birthday
Happy Birthday นะคะ
ค่ะ
CJMORE สิบแปด
ใช
ปีแล้วนะคะ
่
ก็อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าเอ่อได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะใน CJMORE ค่ะ
เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
เห็นว่ามีกิจกรรมดีๆที่จะต้องเข้าไปร่วมทำด้วยอะไรเล่าให้ฟัง
ใช่ก็คือเราจะไปช่วยน้องเต่ากันแบบเป็นน้องเต่าตัวเล็กๆกับเออแล้วก็ยังมีเต่าที่แบบเขาบาดเจ็บอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวต้องไปช่วยน้องๆก็อิ่มบุญอิ่มใจแน่นอนค่ะ
เหมือนจะเป็นการดูแลก่อนที่พาน้องกลับเข้าทะเลค่ะ
ใช่ ใช่
ก็ไม่ได้ไปกันแค่สองคนเพราะว่าต้องมีแฟนๆไป
ใช
ใช
ด้วย
่
่ผู้โชคดีค่ะสี่สิบคนเลย
ค่ะ
มีวิธีการยังไงคะเขาจะมาร่วมกับเราแล้วเพราะแฟนๆเราเยอะเหลือเกินแล้วคัดแค่สี่สิบเอง
อ๋อ <laughs> ก็ต้องซื้อของใน ซี เจ More ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อเอาใบเสร็จค่ะไป add ไลน์แล้วก็จะได้แบบ Lucky Draw ใช่
Yeah แล้วก็มีคอนเท
แล้วก็อีก ใช
นต์ค่ะจะเป็นเอ่อ
่ใน TikTok
TikTok ค่ะ ก็จะเข้าไปในสาขาก็ได้ของ ซี เจ ค่ะ แล้วก็ไปทำโจทย์ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันค่ะ
ทำคอนเทนต์
แล้วก็แท็กเอ่อ CJMORETH นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าอย่าลืมสมัครสมาชิกค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ดูวันนั้นก็จะได้แบบว่าไปทั้งอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็อิ่ม่เอมไปกับคู่เราด้วย
ใช ใช่ค่ะ
Yeah
เตรียมอะไรไปสำหรับแฟนๆวันนั้นเป็นพิเศษอีกด้วยไหมคะนอกจากไปทำบุญด้วยกันแล้ว
สนุกกัน ความสดใส
ใช่ เตรียม energy ความสดใสมาจอยด้วยกันนะคะ
<laughs> เตรียมใช่เตรียมเตรียมความสุขไปมอบให้กับทุกคนเลยค่ะ
เออ แล้วปกติจริงๆเราเป็นคนชอบทำบุญอะไรยังไงไหมอืม
ก็ก็ก็มีบ้างเนาะแบบว่าก็เข้าวัดเอ่อจริงๆก็
อืม
เออ
สวดมนต์
เอ
โอ้
อืมใช่ใช่
อแต่ครั้งนี้จะเป็นกับไปกับสัตว์กับน้องเต่าเป็นครั้งแรก
อ้อ
เอ่อถ้าถ้ากับน้องเต่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกค่ะ
น่าสนุกเนาะ
ใช
ใช่เพราะว่าแบบเห่มือนเหมือนใกล้ทะเลใช่ปะชลบุรีใช่ค่ะ
เนี่ยน่าจะสนุกดีค่ะ
น่าสนุก
อ่ะงั้นฝากเชิญชวนแฟนๆเลยค่ะที่ตั้งตารอจะต้องร่วมแคมเปญนี้
ใช่อ๋อก็ฝากแฟนๆทุกๆคนนะคะมาร่วมสนุกกันแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันมา enjoy อิ่มบุญอิ่มใจด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะมากันเยอะๆนะคะ
ช่วงนี้ก็งานคู่ยังรัวๆนะคะ
อืม
ค่ะ
ยังรับได้อีกเนาะ
<laughs>
<laughs> มาได้อีกค่ะ
ได้มาได้เรื่อยๆค่ะ
มันมันรุมยาวอะไรไปถึงไหนแล้วฟรีนเบคสำหรับงานคู่ของคู่เราอะไรอย่างเงี้ยครับคิวมันรันยาวไปถึงไหนลูก
เออ เดือนหน้า
เดือน
เดือนเดือนหน้า
เดือนนั้น
ประมาณเดือนหน้าหน้า
หน้าหน้าหน้าค่ะ
เดี๋ยวหน้าหน้าหน้าไปอีก
หน้าหน้าหน้าไปอีก
ใช
<laughs> ใช่ค่ะ
่ ค่ะ
เออ
เออ
แต่ก็ก็ยังมีวันว่างอยู่ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
มันยังมีอะไรที่เราแบบเออจะรับหรือไม่รับหรือการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ตรงไหน
โอ้ anything เนาะแบบ
ใช่มาได้เลย
เราเราอยากทำงานทุกๆวันค่ะ
เออ
อ่ามีแผนบินต่างประเทศรัวๆอีก ไหมคะ
มีค่ะมีค่ะเดี๋ยวอีกเนี่ยไม่กี่วันก็บินฮ่องกงค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
เป็นแฟนมีตหรือว่าเป็นอะไรยังไงคะ
แฟน fan meet ค่ะเป็น fan meet
แฟน แฟนมีต แฟนบูมของเรา
ยังเหลืออีกหลายที่ประเทศไหมคะที่ที่จะต้องไป
โอ้จริง ๆ เยอะนะ เยอะ
เหลือเหลือเยอะค่ะเท่าที่
เยอะอยู่ค่ะ
list ที่เคยดูก็เยอะค่ะแต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบไปไปอีกรอบนึงก็ค่อนข้างบ่อยอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยไปหลายรอบอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืมอย่างฮ่องกงเตรียมอะไรพิเศษเซอร์ไพรส์ไปมอบให้กับเขา
โอ้หนูว่ามีเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนน่าจะแบบชอบแล้วก็ว้าวขนาดหนูเองยังว้าวเลยอะ
อะไรเอ่ย <chuckles>
อืม
ไม่บอก
กลับไปอีกครั้งพิเศษกว่าเดิมใช่ไหมกลับไปอีกครั้งพิเศษกว่าเดิมเนาะ
พิเศษมากค่ะ
ทุกครั้งก็จะเอาความพิเศษไปค่ะ
ทุกครั้ง ใช่ พยายามแบบว่าหาอะไรใหม่ๆให้แบบตื่นเต้นน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอย่างแบบการไปแต่ละครั้งของเรามันได้เกี่ยวประสบการณ์หรือพวกภาษาภาษาอะไรอย่างนี้ด้วยไหมของเบกอะ
โอ้เยอะมากเหมือนแบบถ้าสมมติไปเอ่อข้างนอกมันก็จะได้ใช้ภาษาเยอะขึ้นอย่างบางที่เรามีกำแพงภาษาแต่ว่าแฟนๆก็เหมือน
ใชๆ
enjoy กับเราทุกๆทุกๆ moment เลยเนาะ
ใช่ จริง ๆ จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ แต่ก็คือ enjoy ไปด้วยกันน่ะค่ะ
แล้วก็เรื่องอาหารสถานที่อะไรเงี้ยค่ะ enjoy มากแบบบางทีแบบเจออะไรที่เราไม่เคยกินที่ไทยเลย
เราก็จะลองกินดู เออ อันนี้อร่อย
เรียกว่าเป็นช่วงในชีวิตที่เดินทางไปต่างประเทศเยอะที่สุดเลยไหมคะปีนี้
อืมใช่ค่ะ
Yeah, yeah.
ใช่เพราะว่าปีที่เราเราแทบไม่ได้ค่อยบินเท่าไหร่
มันเจอช่วงโควิดด้วยที่ไม่ได้
อ๋อใช
ไม่ได้บิน่ไปไหนเลย
อ่ะหนังเรา
ถ่ายทำไปถึงเริ่มยัง
หนังอ่ะ
เจ็ดสิบล้านไปแล้ว
หนังอ๋อหนัง
เจ็ดสิบ
อ๋อเอาลอง
อ๋อหนัง
ของของ
ลองของ
หนัง
ของเบ
เบส
เบกกี้
คค่ะ
Yeah ก็
อาลูก
อยาก congratulation ทุก ๆ คนเลยค่ะ พี่ ๆ แอล แอล ทุกคน แล้วก็ เอ่อ ทุกคนที่เข้าไปดู แล้วก็แฟนคลับ everyone ที่ซัปพอร์ตนะคะ คือมันเกินคาดสุด ๆ จริง ๆ เราไม่คิดว่าจะถึงตรงนี้ คือหนูก็คุยกับพี่ผู้กำกับ พี่มุกตลอดเลยว่า "เป็นไงบ้างคะ แบบ เอ่อ Is it okay everything okay ไหม?" พี่เขาก็ส่งมาดูว่า "โอ้โฮ วันนี้เบคแบบนักเรียนสอบเสร็จมาดูกันเยอะมาก ๆ" แบบเขา เขาชมหนูด้วยนะ แบบคือพี่มุกคอยให้กำลังใจตลอดเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ fighting ด้วยกันค่ะ
อ๋อขอเป็นหนังเรื่องแรกแล้วทำได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่ มัน มันเกินคาดสุด ๆ ค่ะ
ร้อยล้าน
ร้อยเออ
ยัง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อันนี้ไงเพลงเออ
ฟรีฟรี
อีกสามสิบล้านของ
ร้อย
การันตี
พี่ของ
ล้าน
ให้น้องเลย
พี่ฟรีนเลย
ร้อยล้านล้านเลยจ้า
มาแน่
เออ
เราดูไปกี่รอบ
เพราะพี่ฟรีนดูร้อยล้านรอบ
บอกเลย
ว้าย
เออ
<laughs> ดูสามรอบ
เออถ้าถ้ามันได้ร้อยล้านแล้วเบกอะมันจะแบบยังไงเราต้องมีชื่อแบบจารึกแบบนักแสดงนางเอกหนึ่งร้อยล้านเธอยังไงจ๊ะ
หนูรู้สึกว่ามันก็คงอยู่กับหนูตลอดแหละค่ะว่าหนังเรื่องแรกเราทำ
น่าแน่นอน
achieve เท่าแบบเท่านี้แบบ โอ้โฮ ถือว่าเก่งมาก ๆ แต่ก็ต้อง
ใช่
มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าทุกคนไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ ทุกคนไม่ได้ช่วยกันค่ะ ก็ thank you to everyone นะคะ
เออ อ่ะพูดถึงโปรเจกต์ของเราสองคนยูเรนัสตอน
เออ
อ๋
นี้เริ่มอะไรไป
Uranus
อ
ถึงไหนแล้วแฟนๆเขาก็ตื่นเต้นกันแบบสุด
หนูว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังเอ่อตัดต่อ pilot
Yeah yeah <chuckles>
ๆเออ
something อะไรบางอย่างเพราะว่าหนูมี pre-production เร็วๆนี้ด้วยค่ะแล้วก็เอ่อมีเวิร์กช็อปแล้วก็น่าจะเปิดกล้อง
ตื่นเต้นอยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ภายในภายในปีนี้แหละใช่นี่ก็อยากดูเหมือนกัน
คือคือยังไงก็คือเริ่มเปิดกล้องในปีนี้นะเพราะว่าเห็นงานเยอะทั้งคู่เลยทุกคนก็สงสัยเอ๊ะจะเอาเวลาตอนไหนไปถ่ายอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ น่าจะน่าจะช่วงท้ายท้ายปีแล้วอะปลายปีปลายปีค่ะประมาณนั้น
ใช่
แอบตื่นเต้นกันขนาดไหนเพราะว่าหลายคนก็ลุ้นว่าพอดูจากแค่โพสอะไรโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาเนอะแล้วก็แบบว่าโอ้โหเขาคาดเดาคิดกันไปเยอะแยะเลย
อืม <chuckles> หลายหลายหลายคนเขียนบทแหละ
ทุกทุกคนเป็นทุกคนเป็นนักเขียน
อยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ดูดูทุกคน create อะแบบว่า
ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง
ใช่แต่น่ารักมากค่ะแบบว่า
ใช
มันมั่ นตื่นเต้นอยู่แล้วด้วยด้วยตัวบทด้วยตัวหนังมันแบบไม่กล้าพูดเยอะเหมือนกัน <laughs> กลัว spoil
สปอย
ใช่มันมันพลิก character ไปเยอะเลยค่ะแล้วก็ไกลตัวกว่าเดิมเยอะ มากๆแต่ภาพสวยเนาะ
Mood and tone everything หนูว่าทุกคนจะต้องสวยมากสวยมากจริง
ภาพสวย
เราเองก็ตื่นเต้นแฟนคลับก็ตื่นเต้นแต่ก็ต้องรอกันอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ก็ต้องรอไปด้วยกันเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน <chuckles>
อันนี้ก็คือจะเป็นหนังที่เล่นคู่กันเรื่องแรกเลยด้วย
ใช่ค่ะ
Yeah
คาดหวังว่ามันจะแบบคาดหวังไปล่วงหน้าว่ามันจะแบบ go inter ไปเลยอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่ากระแสเรา inter fan ก็เยอะ
คาดหวังที่ทุกคนดูแล้วสนุกค่ะ
อืม
แบบมันเป็นบทบาทใหม่ storyline ใหม่ๆก็อยากให้ทุกคนสนุกค่ะ
อ่ะนอกจากเรื่องคู่เอาไปที่ซีรีส์ของฟรีนบ้าง
พี่ฟรีนเป็นไงลางสังหรณ์ได้เริ่มถ่ายทำยังของตัวเอง
อ่า
อ๋อหนูอยู่ในขั้นตอนการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่า แต่ว่าแฟนคลับน่าจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับบทละครของหนูจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่หนูอยู่ใน process ที่กำลังแบบเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ใช่ค่ะแล้วก็
เรียกได้ว่าตัวละครนี้มันก็แบบมิติใหม่ของเราเลยหรือเปล่า
เออมิติใหม่
ใช่ มันทำอะไรมากกว่าที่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 ตัวละครปกติทำเยอะเลย
ฮะ
<laughs> ใช่
มันมันพีคกระโดดไปเลยจากตัวเราอะไรอย่างนี้เลยฟรีแบบบท
ด้วย
อืม
ที่เคยเล่น
ด้วยค่ะเพราะว่ามันอยู่ใน part อดีตอ่ะมันจะต้องแบบเราเรายิ่งยิ่งตัวบทมันต้องพูดภาษาเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางการเนาะเรียก
อืม
เขาเรียกว่าราชาศัพท์
ภาษาโบราณ
อ่าภาษา
อ๋อไปละ
อ๋อใช่เป็นราชาศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ว่าเหมือนจะได้ยินมาว่าใกล้จะได้ถึงคิวหนูแล้วใช่
อ๋อ อย่างนี้ต้องเข้าคลาสเข้าคอร์สแบบฝึกจริงจัง
เออฝึก
เข้า
เนาะเพราะ
เข้าค่ะเข้าค่ะ
เออ
เรียกได้ว่าเขาก็ต้องมีแต่งองค์ทรงเครื่องเรียกว่าเราจะเห็นความ
ยากมาก
เออ
สวยสะพรึงของพี่
ส่วนของ
พี่ฟรีนหรือเปล่า
ฟรีนไหม
<laughs>
จะ
สวยน้ำผึ้งนะ
บทบทรจนาไม่รู้
อาจจะเป็นชุดไทยมั้งคะใช่แต่หนูไม่รู้ว่าแบบมันจะมาแบบเออรัชกาลไหนหรืออะไรยังไง
อ่า
อ่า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 
แล้วเราต้องมีกับ ซี จี ด้วยเตรียมตัวหรือเปล่า
คิดว่าน่าจะเป็น green screen ป่ะคะแต่ว่า
สบายสบายหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้อ่าพูดเยอะอีกแล้ว
สบายหรือเปล่านะ
ซีจีก็ต้องมาอะไรก็ต้องมีชุดจัดเต็ม
น่าน่าจะมีค่ะคิดว่าน่าจะมีแต่ว่าไม่ไม่รู้พูดเยอะอีกแล้ว
ว้าย
อ่าอ่ามันไม่ไม่ไม่เอาเออ
ประมาณนั้ น
เออ
มามา fan meet ดีกว่าของพี่ฟรีนคอนเซปต์สองก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักคือตอนแรกหนูเห็นในเอ่อในโคทวิตอะเขาบอกว่าพี่ฟรีนกับลูกไม้ตายแน่ๆอะไรเงี้ยแต่แบบว่ารูปออกมามันดันเป็นแบบ <laughs> เป็นเปียเป็นน่ารักอะไรเงี้ยหนูว่าก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่
น่ารัก
ไม่ค่อยได้เห็นดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้แต่งอะไรแบบน่ารักน่ารักส่วนใหญ่จะเป็นเท่ๆแซ่บๆอะไรอย่างงี้ก็
อ่ามาน่ารัก
ใช่อยู่ในทุ่งดอกทิวลิปก็เป็นคอนเซปต์
แล้วก็มี instrument
นี่แต่ว่าเห็นคุณมีกุ้งด้วยนะ
เป็น musical อ๋อใช่ตื่นเต้นมากเลย เป็นแบบเอออันเนี้ยเอาไว้โบก
เขาทำเขาทำมาหรือยังคือทำเองหรือไง
มาอาเป็น official
เป็นใช่ค่ะเป็น
ใช่ไหม
official เลยแบบว่าทางค่ายทำให้
โอ้ นี่เดี๋ยวต้องไปดูแล้วไปโบก
ใช่จะ
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
ไม่บอก
แล้วอย่างตรงนี้น้องเบคน้องเบคจะต้องซื้อหรือว่าได้ฟรีจากพี่ฟรีน
ซื้อ
หรอ
เราอุดหนุนเราอุดหนุน
ก่อน
เออ แต่ว่าล่าสุดเราเห็นใน story มีคุณมีน้องเบคมีพี่นาไปอัดเพลงกันนี่คืออะไรเอ่ยพอ
อ๋อ
spoil ได้ไหม
อ๋อเออเป็น special project ค่ะ
yeah special project
ที่ใช่ที่ที่ไม่ใช่ fan meet ของหนู
ว่าพวกคุณจะโชว์อะไรกันอีกเหรอ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
เจนนโบ
เจนนุ่นโบ
อ๋อ
รีนค่ะ
เบคค่ะ
เออ
ฝากฝากน้องผลงานของคุณเบคเยอะเลยเยอะเลยฝาก
อ่ะสุดท้ายอะค่ะ
ฝาก support กันต่อ
เอ่อก็ฝากแฟนๆ นะคะติดตามทุกๆผลงานเลยที่
ใช่ค่ะ
Idol Factory นะคะแล้วก็เอ่อหวังว่าจะได้ enjoy ด้วยกันในทุกๆงานเลย่ค่ะ
ใช ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เสิร์ตก่อนนะ
ครับขอบ
ครับ
ะ
คะอย่า
คุณครับ
ถ่ายรูปนะลูก
เพิ่งอย่าเพิ่งเร่งนะคะ
ส่งให้หน่อยขอหน่อย